ตายแน่
สี่ห้านะเจาะขมับทำหัวมึงโลงไข่โป้งไข่เทกระโดดเข้ามาในชุดโมงไข่โป้งสี่ห้านะเจาะขมับทำหัวมึงลงอยากตายด้วยโฟโฟหรือว่าโฟไฟส่งญาติโยมเข้ามาก่อนแล้วส่งพระสงฆ์เข้ามาท้ายมึงแดงมาต้อง fucking right กูประสงค์ร้ายฆ่ามึงตายเหมือนแอนแทรกหรือว่าผงลายถุยแรป split your mug ทะลุไส้ทะลุพุงทะลุกัด flip a thug กูยิงไม่แม่นเพราะฉะนั้นกูยิงเช็ดทะลุเวสทะลุทีวีใน headrest กูใส่พระฟักเกาะกูนะ head west สองช็อตหนอหนอซื้อตัวละ head west ใจเสาะเจาะกลอทำหัวมึง headless เน็ตเน็ตไม่เช็ดไม่จบเกมแบบเช็ดเน็ตเด็กใหม่ฟักกับใครมึงเสือกไม่ดูเลยเตรียมตายเลือกปืนดูในเมนูเลยไทยเทเอเอเลยนอนในรูเลยตัวเป็นรูเลยแม่มึงยังไม่ดูเลยไข้เฮียอะไรรักษาไม่ค่อยหายไข้แบบที่หมอและพยาบาลต้องลองว่าชิปหายไข้แบบที่มึงเป็นแล้วไม่ต้องคิดหายลิดหายวิกหายดูดีๆเพราะไข่โป้งเอเอกระโดดเข้ามาในชุดไอ้โม่งไข่โป้งสี่ห้านะเจาะเข้ามาทำหัวมึงโลกไข่โป้งไข่เทกระโดดเข้ามาในชุดไอ้โม่งไข่โป้งสี่ห้านะเจาะเข้ามาทำหัวมึง
ไปไปไปหน้าเวทีไปเดี๋ยวมันมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวไปไปอุ้มเขาก่อนไปอุ้มเขาไปอุ้มเขามาไปอุ้มไปอุ้มแม่โคโค่มา
ใครมีเงินให้ยืม
ผมไม่มีแล้วครับ
เท่าไหร่ก่อนพี่เท่าไหร่
แสนหนึ่ง
พี่ในธนาคารมีอยู่หมื่นห้า
พี่เล็กพี่เล็ก
ว่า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 
อยู่พันเดียว
มันมันไม่ได้เล่นนะมันมันจะเอาของไงมันจะเอา
อะไรพี่
อันนั้นเดี๋ยวกูปิดปิดปิดวอล
เลยเกิน
เดี๋ยวประมาณเดี๋ยวประมาณสองถึงสามวันเดี๋ยวรอบัตรแก๊งสองคนนี้ออกนะเห็นปะ
ได้มึงบอกว่าไงขอมาอีกทีขอมาอีกที
คือไอ้ไอ้เขาเปิดไม่ได้เล่นมันจะเอาชุด ยืนอยู่อ่ะใครยังยืนอยู่อ่ะใครใครไม่รอดใครรอด
เออใครรอดไว้เฮียไอ้กัดเหรอ
กูรอดกัดแม่มึงอ่ะ
ไอ้โก้มันผิดน้อง
อะไรวะได้มึงทำอะไรกัน
เฮ้ยคนตาย
อุ้มเพื่อนไปชุบนี้มีมีมีเอดีไหมมีเอดีไหมเอดีไหมเอดีเอดี
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะรี
รีบไปเออใครเลิกเล่นไม้ดิ
มีเอดีไหมมีเอดีไหม เอฟ สองมี เอ ดีไหม เอฟ สองกด เอฟ สองนี้โฟโฟมี เอ ดีไหม
ไม่มี
บอกบอกนายกดึงดิบอกนายกดึงไปดึงไปกระลาดหน่อยครับเฮ้ยนายกดึงไปกระลาดรถไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
พี่โทรศัพท์
โอ้ยคุยประเทศ
พี่เดี๋ยวกูวิ่งไปเดี๋ยวเดี๋ยวกูวิ่งไปนั่นอะไรนะ ไอ้กระดาษไอ้แม่งขับรถแล้วส้นตีนชิบหายดิ เหี้ย
โคตรโตอ่ะ
ขับเลยเฮีย
โอ้ยแล้วกูทำไงอ่ะ กูต้องรอนายกเหรอ
โอเคโอเคเอาหนึ่งไปดูให้ ตัวเองตัวเองพาเราไปปั๊มน้ำมันก่อนถึงเวทีหน่อยตัวเองเอาตัวเองตัวเองกูชัก
ขึ้นมาจากแลนเขียวอ่ะ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
บอกเขาว่าทางขึ้นมาจากแลนเขียวอ่ะ
ไม่ เพื่อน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 ไอ้ไอ้ไอพี่ชายกูขิดตรงนั้น
รออะไร
อยู่กับอยู่กับนายกอยู่กับนายก
ตายเพราะ
ตรงปั๊มอ่ะตรงปั๊มใกล้ๆเวทีอ่ะเอาจะอยู่ปั๊มอ่ะปั๊มไหนวะ ปั๊มปั๊มตรง
รอเฮียอะไรรอเฮียอะไรกูไก่
ลองไปดูลองไปดู
รออะไรกูกู รออะไรอะกูไก่โอไปรับใช้สวรรค์แล้วฮะ เฮีย
ไหนนี่วะนี่วะ โห
ขนาด
ปะปะ ไปด้วยกันไหม โอเคเออ
แมงมาปุ๊บไอ้เหี้ยกูนึกว่าดีสัตว์จะไปเติมมาไอ้เหี้ยชนปั้มน่ะ
โอ้ยตายกี่คนอ่ะ ตายกี่คนอ่ะโอ้อ่ะ
อ้าวใครตายอ่ะ
เอ้ยสภาพ พี่ชายพี่ชาย
ใช่ไหม
ใช่เขาชนปั๊มตายหมดเลย
ตายสี่คน
รออะไรอะ
ตายสี่คน
เอ้าทำไมเห็นแค่สอง
ตายสี่คนมันไม่ได้
ตาย
กัน
ตายตายสี่คน โอเคโอเคโหดีนะกูอยู่กับอันนั้นอ่ะ
อยู่ตรงสะพายใหญ่
เอออยู่กับสภาพอดีเออเห็นอยู่สองเหมือนกัน เออต้องโง่ขนาดไหนอะ ไปเลยไปขอบคุณเขาเลย
สภาพผมขี่ผมผมขอบคุณครับผมขี่มา
ขี่ยังไงอ่ะ
เออขี่ยังไงก็สงสัย
ไม่ไงผมขอโทษผมผมไม่รู้
ไอ้มึงมึงขี่อะไรมึงไอ้เหี้ยไอ้มึงขี่แบบกุ้มในสัตว์พวกเราได้รับใช้สวรรค์นะรออะไรอะ
ไปหมดตีเลย
รับใช้ไอ้ดีพอพอพอรับใช้สวรรค์ไงรออะไรอะ
อยู่ไหนอะ
น่ะไม่เห็นมีอยู่สามอ่ะตอนเนี้ย
อ้าวมันมีคน
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
หาให้เจอนะ อุตส่าห์พาสภามาหาให้เจอนะ
ไอ้นั่นไงไอ้นั่นไอ้นั่นไงมันวิ่งไปไหนไม่รู้มันบอกมันบอกเดินไปไหนไม่รู้
แต่งหน้าไม่เป็น
ไหนดูหน้าหน่อยดูหน้าหน่อยดูหน้าหน่อย
นี่ไงบอกจะพาดีบอกจะพาดีบอกจะพาดีโง่
มึงแต่งเนี่ย
นี่คนนี้เลย
โอ้อีเหี้ย
สภาสภา
เด็กอะ
สภาสภา
แกล้งเด็กจัดอะ
สภาส่งกระดาษฝั่งนี้นะครับพอดีเพื่อนอีกคนนึงเขาอยู่ฝั่งนั้นเขาไม่ตายเขาไม่ตาย